สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาก็สิเดินทางไปด่าน เพื่อที่จะไปหาพระอาจารย์และก็ลูกศิษย์ของเพิ่นเนาะที่ว่าจะเดินทางมาฮอดด่านประมาณ 3 โมงครึ่งพี่น้องฮอดด่านฝั่งไทย 3 โมงครึ่งเนาะตอนนี้เป็นเวลา 2 โมงพี่น้อง ซึ่งก่อนที่จะไปด่านเนาะทิพย์ก็สิไปเช็คอินเข้าโรงแรมเพื่อที่จะเอากระเป๋าของเราลงไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าบางทีตอนแลงๆทิพย์อาจจะเอารถไปส่งอ้ายแหละ อาจจะขี่ตุกๆมา อาจจะขี่รถแท็กซี่มานะพี่น้อง เบิ่งก่อนเนาะคันเราขี่รถโดยสารมาหรือว่าขี่รถแท็กซี่มามันจึงบ่ยากกระเป๋าเครื่องเราซึ่งโรงแรมที่เราจะพักก็คือโรงแรมละอองดาวซึ่งอยู่ทางหน้าเรานี่เองพี่น้องโรงแรมละอองดาวนี่มีสองบ่อนเนาะมีหนึ่งกับสองที่บ่แน่ใจว่าตัวนี้เอิ้นว่าหนึ่งหรือว่าสองเนาะแต่ว่าคิดว่าเพิ่นก็คือสิจองอยู่บ่อนนี้แหละ เพราะว่าอีกบ่อนหนึ่งหั้นมันจะน้อยๆโรงแรมละอองดาวหนึ่งตัวนี้ จึบอันนั้นนะของเอื้อยสบาเพิ่นจองไว้
เอื้อยใดก็
เอื้อยสบา
เพิ่นจองจักห้อง
จักห้องบุนะ
บ่แม่นบ่
ทั่วแม่น
เอาจักห้องก่อน
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งเตียงคู่บ่
แม่นละ แม่นชั้นหกบ่
โดยแม่นเหรอ
โอเคตอนนี้เราได้ห้องแล้วเนาะเดี๋ยวสิเอากระเป๋ามาไว้แล้วก็จั่งออกไปด่านขอบใจเด้อเอากระเป๋าไว้ก่อนพี่น้องมันจึงสบายเฮาอยู่ชั้นหกพี่น้อง มาไวทันใจลิฟต์
สนุก
ลิฟต์นี่ก็ไวทันใจขนาดพี่น้องเขามาแล้วก็ปิดเองเลย
จะคือตัวเฮาอยู่อันอิหยังก็อยู่มุกดาหารหั่นเด้เขาบ่ทันได้เบิดแล้วก็
เขาบ่ทันได้เบิดพอแล้ว
อะไรล่ะบัดนี้
660
โอ้สุดอยู่ทางนี้ค่ะ
6อยู่ทางไหนบ่660อยู่ทางพี่บุญมา
สิเปิด
เออห้องนี้เนาะเด้
ล็อกห้องนี้ได้จ้า
โอเคขอบใจหลายโอ้ห้องงามเด้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าห้องเท่าใดเนาะเพราะว่าเอื้อยสบาเพิ่นเป็นคนจองไกด์ลาวอะนะพี่น้องนี่ก็เอ้า <laughs> คือปิดเลยไฟปิดเองเมื่อกี้พี่น้องงามอยู่เด้เนาะบุญมาปะบัดนี้เรียบร้อยนี่ห้องน้ำประมาณนี้พี่น้อง ไป ห้องนี้เท่าใดเนี่ย คืนเท่าใด
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ถาม
บ่ฮู้คือกันเนาะอ๋อ โอเค เพราะว่า คนที่จองกับอีกคนนึง อุ้ย มาเจอคนบ้านเดียวกันเพิ่นถามว่ามาแต่ไส
สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขตอยู่เมืองหยัง
เมืองวิลา
โอ้วีระบุรีนี่เด้ผู้นี้ก็อยู่อาสะพังทอง คนนี้เด้ค่ะ
อยู่แบบเที่ยวในอยู่ตัวเมืองสวรรค์เลย และย้ายไปอยู่
โอ้มาอยู่พี่ด้นเหรอบ่
คำม่วน ได้ปีหนึ่ง
โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่เนาะ
โดย
ตำแหน่งหยัง
แม่บ้าน
แม่บ้านเนาะ
แม่บ้าน
มาได้จักเดือนแล้วจ้ะนี่
2 เดือน
โอ้2 เดือนเนาะนี่ผู้สาวเด้พี่น้อง <laughs> สาววิละเอาคือบ่เว้าวิละเว้าผู้ไทยติวิละ
เว้าผู้ไทยแม่น
อันนี้ปกติวิละต้องเว้าผู้ไทยเด้เนี่ย
อย่า
<laughs> อยู่โรงแรมเลยบ่ พักอยู่โรงแรมเลย
แม่น แม่น
โอ้กินอยู่นำเพิ่น
แม่นอยู่นำเขากินนำเขา
อ๋อ อยู่นำเขากินนำเขาเลยก็ใครอยู่เนาะ
เอื้อยนี่ก็อยู่สะหวันนะเขตเนาะ
เราอยู่สวรรค์เราอยู่อาสะพังทองเด้เอื้อยหาเป็นยูทูบเบอร์
เรามาจากไกลเนาะ
แม่น
โชคดีโชคดี
ขอบใจหลาย เจอคนบ้านเดียวกันเนาะ
นั่นแหละที่ก่อนที่
<laughs> เออ
เก็บกระเทียมแต่สิ่งดี
เอา เออแม่นแหละถูกละ <laughs> เจอคนบ้านเดียวกันพี่น้อง คนบ้านเดียวกันเขาก็สิถามกันเนาะ วันนี้เราก็เดินทางไปด่าน บ่มีกระเป๋าเลย เดินทางง่ายเลย โอเคฮอดแล้ว
แสนกับ500,000
โอ้บ่ที่เราพักนี่นะ
ที่พักนี่แม่นคืน500,000
โอ้คืน500,000เนาะ
แม่น
คืน500,000ก็ประมาณคืนละ900 บาทเนาะ
800
800บ่ มีอาหารเช้าพร้อมแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋ออาหารเช้าจักโมง
อาหารเช้าเราเปิด6:30หา9 โมง
9 โมงอ๋อโอเคขอบใจหลาย
เป็นบุฟเฟต์
เป็นบุฟเฟต์เนาะอยู่นี่เนาะ อ่ะอันนี้ก็คือ ข้อมูลสำหรับที่พักนั่นเองไปบัดนี้เราก็ไปด่านพี่น้องย้านเพิ่นมาฮอดไวก่อนหั้นนะ ตอนนี้พาน้องบุญมามาแวะกินข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะที่มากินอยู่ที่บริษัทมาแหละพี่น้องน้องบุญมาเพิ่นบ่อยากกินดาดเพิ่นอยากกินเส้นเนาะต้มหมี่ แล้วก็เราก็สั่งตำไปพี่น้องตอนนี้แม่ค้ากำลัง ตำให้อยู่เนาะ เพิ่นบอกว่าได้ขายดีจนบ่ได้นั่งตั้งแต่เช้ามานี่พี่น้อง แต่ว่าฟังกินก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ล่ะ
อ่ะ
เปิดทุกมื้อเลยบ่
แม่นเปิดทุกมื้อ
อืม
เดือด
เลือด น้ำลายไหลแหละ มาแล้ว ซีมซีบุญมาหอมขนาดเนาะปลาแดกนี่นะ
แม่นปลาแดกหอม
บ่ได้ใส่ตอนปลาแดกนำบ่ซะนี่
บ่ได้ใส่ให้เด้หั้น
ซีมบุญมา มื้อนั้นเราไปกินอยู่ไสก่อนที่ว่ามีแต่ กุ้งกับ ปลาหมึก
หกนี่มีแต่60,000 กีบเลยตำทะเล
โอ้อันนี้60,000 กีบพี่น้อง
เพิ่นเอากินไทยบ่ซะ
ประมาณจักบาท 60,000
หอย
95 บาทบ่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ ประมาณ95 บาทพี่น้องก็ถือว่าถูกเด้เนาะปกติเราถ้ากินอยู่ฝั่งไทยนี่100กว่าบาทเนาะ อุ๊ยอื้อน้ำลายแหละเป็นได้บุญมา
แซ่บ
ใช่ป่ะ เบิ่งสีสันพี่น้อง ถ้าบ่สั่งตำก็สั่งแบบเป็นเส้นเนาะเฮานะประจำเลย มึงดูนี่มีปลาหมึกเนาะอันนี้แม่นปลาหมึกพี่น้องอันนี้มีกุ้งแล้วก็อันนี้ปู กุ้งเนาะ มาซิมอันนี้เอาตัวใดก่อนเอากุ้งก่อนก็แล้วกัน พี่น้อง
<laughs> เป็นจังได๋ค่ะ
แซ่บด้วยเนี่ย รสชาติโอเคเลยแบบรสที่ค่อยมักเลย บ่หวานปานใดหั้นนะ ตำทะเลนี่คันบ่ใส่หวานนี่บ่แซ่บแต่ว่าบ่มักหวานปานใดหั้นนะ เมื่อกี้เราชิมกุ้งไปเนาะ รสชาติแบบนี้เลยที่ว่าตามหามาตั้งนานนะ เป็นปลาหมึก รสชาติกินแล้วแบบต้องเกาหัวนะพี่น้อง รสจัดเนาะเผ็ด กินตอนปลาหมึกอีกกัน ว้าย คือตั้งหงาใส่ตอนนี้ เนี่ย ถ้ามันเป็นตำทะเลนี่มักกินมักเขือแบบนี้อยู่ ซิมปูพี่น้อง แบบว่าเพิ่นลวกแต่ว่าลวก สุกประมาณ 90% พอดีแซ่บขึ้นมา กุ้งเลยปูเนี่ย ก็บ่กิน
เผ็ด
จากนอนก็จนสวงพุ่นแล้วพุ่นมา
เผ็ดใส่อีก
เผ็ดระดับ3นี่
ใส่ถ้วยใส่ถุง
ปากจนเวอร์เลยพี่น้อง เมื่อเรากินเสร็จแล้ว ดูสภาพหน้าเราตอนนี้ เป็นได้บุญมา <laughs> ป้า สวงกับบาท
อยากเห็นผู้ปลูกมะเพ็ดเด้เนาะ
คือสิขี้ทีบ่ให้เว้าเนาะผู้ปรุงมักเผ็ด
เราบ่มีคนมาส่งว่ะ
เมิดพี่น้องเอ้ยกินคนเดียวบุญมาบ่กินเลยบุญมาน่ะ พุ่นน่ะ <sighs> บุญมานี่ต้องได้กินวิตามินซีแล้วบุญมาจังกินข้าวแซ่บบุญมา แต่ว่าทิพย์นี่ต้องกินยาลดกินข้าวแซ่บ
คลิปนี้เกือบโล
ตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง ฟ้ามืดหมดเลยตอนเนี้ย
มีไว้
แม่ค้ากำลังไล่เงิน <laughs> ฮะ
126,000
126,000 126,000พี่น้องมีเป๊ปซี่ซองจอแล้วก็มี ตำทะเลแล้วก็มีเกาเหลาแล้วก็มีต้มหมี่เนาะ126,000ก็ประมาณ193 บาทเนาะ แต่ว่าฝนตกแฮงตอนนี้ เฮ้ย <laughs> ฝนตก ตกทุกมื้อบ่อยู่พี่น่ะ หาก็ตกมื้อนี้บ่ โอ้เป็นน้ำบุญบังเอ้ย เป็นน้ำบุญออกพรรษาบ่จังเนาะ มืดขนาดเลยตอนนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือหน้าด่านตอนนี้เราก็เข้ามาด่านพี่น้อง บ่อนเราอยู่นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามาด่านแล้วพี่น้อง เพิ่นคือสิใกล้ฮอดแล้วแหละ หรือว่าเก็บเงินบ่เข้าไปนี่บ่แน่ใจเนาะ อนุญาตเฉพาะผู้โดยสารและ พาหนะที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศอนุญาตเฉพาะผู้โดยสารและหยัง เดินทางไปต่างประเทศ
แต่ว่าเขาบ่ได้
บ่รู้ <laughs> จอดเบิ่งก่อน ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้อง มืดมืดถีมืดแดนเลยตอนนี้ แต่ละมื้อบ่ได้ตกเลยพี่น้องหาก็มาตกมื้อนี้ ตอนนี้เห็นรถตู้มาสองคันสงสัยว่าสิแม่นรถพระอาจารย์บ่จัก เพราะแต่ว่ารถตู้คือไปฟากนั้นเนาะ รถคันนี้ก็ไปฟากนั้นได้บุญมา ตอนนี้เป็นเวลา 6:02 แล้วพี่น้องแต่ว่า แขกยังมาบ่ทันได้ฮอด
ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 7 ໂມງແລງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງຕິດຢູ່ດ່ານໄທເນາະ ມາຖ້າຕັ້ງແຕ່ 2 ໂມງແລງແລ້ວ ຢືນຖ້າຕໍ່ໄປ
ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 7 ໂມງປາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍດີພະອາຈານເພິ່ນກຳລັງມາຮອດດ່ານ ແລ້ວກໍພໍດີວ່າເຫັນເຈີພະອາຈານແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາເອົາລົດ ພໍດີມາເຈີກັບສາຍຝົນເນາະ <laughs> ໝູ່ລິນດາພີ່ນ້ອງ
ฮัลโหลสบายดี
ມີໃຜແດ່ຮູ້ຈັກ
มาแต่ท่าแขก
สายฝน เพิ่นมาแต่ท่าแขก
มาแต่ท่าแขกผู้ดีเห็นอันสาวทิพย์เนาะ
ยังงงว่าเพิ่นมาแต่ทางไทย คือมาแต่ท่าแขก ที่แท้เพิ่นเดินทางผ่านไทยมาเนาะ ก็ต้องจ้ำพาสปอร์ตเข้าออกเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่ามันก็สิเปลืองหน่อยหนึงเนาะคันเที่ยวเมือบ้านดุ
แม่น
<laughs> แต่ว่า
แต่ว่าข้อยก็เที่ยวเบิ่งไปนั้นตลอดเลยทุกครั้งที่เมื่อบ้านก็เฮ็ดไปนั้นตลอด
เออ คือว่าเห็นว่าแต่งงานหั่นแต่งอีหลีบ่หรือว่าคอนเทนต์เนี่ย
แต่ว่ามัน โอ้ ย ยอกคอนเทนต์
คอนเทนต์หวะ
แม่น
เอาเหรอ
พอดีอันเมื่อบ้านก็เห็นอ้ายนะนะหั่นอ้ายเตียงค่ำแล้วก็
เออเรามาหยัง
จังเพิ่นไป เพิ่นมาไทยเพิ่นมาอันนั้น เพิ่นมาเอาคอมบ่เอาหยังนี่แหละแล้วก็เห็นบ่าวอันผู้ไทยดำ
โอ้
อยู่ท่าแขก
โอ้
เพิ่นก็เจอกันอีกเอ้าเจอหลายคนแท้มื้อนี้ก็ว่า
เพิ่น <laughs> เออเนาะ
เจอยูทูบเบอร์หลายคนแท้
<laughs> เอ้าแนวมันมิดแม่นบ่หมู่แม่นบ่สายฝนว่าซั่น
พอดีว่าอันสิให้อันหมู่มารับแต่ว่าแบตเบิดว่าสิหาซากแบตให้เขาเจ้ามารับว่าซั่น
พอดีบังเอิญเลยเนาะ
พอดีไปเห็นสาวทิพย์ก่อนแล้วก็เลยขอมานำเพิ่นเลยซะ
ที่จริงค่ะมีอีกสองสาวเพิ่นก็ มาแล้วรถเมล์หมดคือกัน แต่บอกเพิ่นว่าคันเจ้าบ่ฟ้าวก็ท่าเมือนำก็ได้ เพราะว่าเรายังท่าคนมา แล้วเขาก็เลยเมือก่อน
เจ้าสิไปหาไผอีนี่ค่ะหาเพิ่นอยู่ไส
อันรับเพิ่นอยู่ด่านแล้ว แต่ว่าหากเอารถมาเองหั้นนะ แต่ว่ามารับเพิ่นอยู่ด่าน
โอ้
ตอนนี้เพิ่นกำลังมา
โอ้
เพิ่นมาแต่กรุงเทพพู้นเดะนะ สิไปทำบุญภาคเหนือ คือพักอยู่แถวนอกแท้
เอามันอันนั้นเด้มันสงบเด้มันอัน ไกลแน่
ปกตินี่อยู่ท่าแขกหรืออยู่ vientiane นี่
อยู่ vientiane ปกติก็อยู่ vientiane
อ๋อ อยู่อิหยังเรือนหวะหรืออิหยัง
มันเป็นอัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ มันเป็นวิลล่าหั้นนะที่อันมันมีหลายห้องและพวกข้อยอันนั้นเลย
โอ้
พวกข้อยอันเหมาหมดหั้นนะสินะ
เหมาหมดเลยมีแต่ทีมงานหมดเลยบ่
แม่นมีแต่ทีมงานเดียวกันน่ะนะมี
อยู่นำกันกับลินดาหวะเอ้าอยู่นำกันเลยหวะ
สาวลินดาหั้นแหละ แม่นลินดาก็อยู่นำกันลินดาแล้วก็เจมอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ปาน ปาบูก็อยู่นำกันเบิดแม่นอยู่นำกันเบิดเลย
โอ้อยู่นี่หมดเลย โอ้ก็เป็นตาม่วนเนาะ
กับบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันกับอันปาบูนี่แหละมันจะเพราะว่าจังมาอยู่นี่หั้นนะ
อ๋อ
พอดีหลายๆคนเขามาดินก็มาดินนั่นอยู่นี่เบิด
หั้นแหละปกติคันมา vientiane ก็ต้องอยู่ในเมืองคือว่าอยู่พี้ซั้นเนาะ
แม่นคันอยู่ในเมืองหลายมันบ่มีบ่อนถ่ายคลิปเด้
แม่นเดะเนาะ
เอ้าไม่อยากเสียงหยังนะบ่ให้พญานาคบ่
เอ๊ะ อย่าบอกได้ว่าบั้งไฟพญานาค
โอ้ย
<laughs>
อ้าวเฮาอยู่ใกล้คำของบ่นี่รุ่นนั้นใดอยู่ใกล้อันนั้นว่ะบุญว่าบ่แม่น
บ่นะ
ໂອ້ ເຂົາ ຕັ້ງຈຸດ ຊື່ໆເນາະ.
ຈູດ ພລຸ ຊື່ໆມັ້ງ.
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນບຸນວັນນີ້?
ບໍ່ ພໍດີເດີນທາງຂີ່ລົດເມມາມື້ຄືນນີ້
ໂອ້
ຮອດມື້ເຊົ້າ.
ຂ້ອຍຫັ້ນໄປຫຼິ້ນຢູ່ອັນແຄມຂອງອັນ vientiane ແລ້ວໄປຫຼິ້ນແຄມຂອງອັນນະຄອນພະນົມ ແລ້ວໄປຫຼິ້ນແຄມຂອງຢູ່ທ່າແຂກອີກ. ໂອ້ຍ ລະວ່າຫຼາຍ ບ່ອນແທ້ຂ້ອຍວ່າ
ໂອ້ ຂ້ອຍລະ
ເພາະວ່າຂ້ອຍມີວຽກເດ້ ມີວຽກຢູ່ ທ່າແຂກ
ຖືກແຕ່ ມື້ເດີນທາງ ຄັນມື້ບຸນ.
ຂ້ອຍກໍເດີນທາງຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂອ້ ປົກກະຕິມັກຖ່າຍຄລິບກ່ຽວກັບຫຍັງຊັ້ນດຽວນີ້? ຂ້ອຍກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງ ດົນໆເຂົ້າເບິ່ງເທື່ອໜຶ່ງ.
YouTube ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຖ່າຍເລີຍ.
ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍຖ່າຍ TikTok ບໍ່?
ແມ່ນ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຖ່າຍ TikTok
ດຽວນີ້ TikTok ນີ້ໄດ້ເງິນນຳໂຄສະນາບໍ່ ຫຼືວ່າໄດ້ເງິນນຳອັນຄລິບ ຫຼືວ່າໄດ້ເງິນນຳທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຂອງຂວັນໃນໄລຟ໌?
ສ່ວນຫຼາຍຂ້ອຍຈະອັນໄດ້ແຕ່ງານໂຄສະນາ
ໂອ້
ງານໂຄສະນາອະໄລຢູ່Facebook ກັບ TikTok ແຕ່ອັນ YouTube ນີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ ແຕ່ວ່າໂດນໆຈັ່ງຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແບບຈິງຈັງຫັ້ນນະເພາະວ່າ
ບໍ່ໄດ້ເນັ້ນທາງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ເນັ້ນທາງນີ້ພໍປານໃດ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຖ່າຍຢູ່ ແຕ່ໂດນໆຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງ. ຮ້ານປີ້ງເປັດໜ້າໄຫນີ້ນະ.
ລ້ຽວຊ້າຍຫຼືລ້ຽວຂວາ?
ລ້ຽວຂວາ.
ລ້ຽວຂວາ. ຮ້ານປີ້ງເປັດໜ້າໄຫ ໃສ ນີ້ປີ້ງເປັດ.
ເດ້ໆໆ ອັນນີ້ແຫຼະ ຈອດນີ້ກໍໄດ້ ຈອດນີ້ກໍໄດ້ເດ້
ຈອດໃສ?
ເພາະວ່າອັນ
ນີ້ຫວາ?
ຍ່າງເຂົ້າໃນຫັ້ນກໍໄດ້ ເພາະໃກ້ໆໜຶ່ງ.
ອໍ ໂອເຄຊັ້ນ.
ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ບໍ່ ເປັນຫຍັງ.
ໄປເລາະ ໃສນີ້ຫັ້ນ?
ອັນ ໄປກິນເຂົ້າແລ້ວກໍ ທີ່ພັກ.
ໄປກິນເຂົ້າໃສ? ບໍ່ໄດ້ໄປແຄມຂອງບໍ່?
ໜ້າຈະຢູ່ຄັນທັນ.
ເອີ ບາງເທື່ອຂ້ອຍກໍອາດຈະໄປແຄມຂອງແຫຼະ ຄັນໄປເທື່ອໃດແລ້ວແຊັດຫາເດີ.
ໂອເຄ ຍັງບໍ່ໄດ້ແລກເຟສບຸກກັນໄວ້ເລີຍ.
ເອີ ອ່ານະ.
ອັນຢູ່ໃສເກາະ? ເອົາ
ໂທລະສັບເບິດແບັດ.
ເອົາແບັດເບິດ. ອັນຊື່ຈັ່ງໃດ?
ສາຍຝົນ ທອງປະເສີດ ເປັນພາສາອັງກິດ.
ໂອເຄ ດຽວຊິເຂົ້າໄປຫາໃນໝູ່ລິນດາ.
ໂອເຄ ເຂົ້າໄປບົນເຟສບຸກລິນດາ ແລ້ວກໍເລື່ອນໄປຫາ ມັນກໍເຫັນດອກ ແທັກກັນຢູ່.
ໂອເຄ
ເດີ ໂອເຄ
ໂອເຄ Welcome.
ແລ້ວເຈີກັນ ເດີ.
ໂອເຄ.
ເອົາໂທລະສັບບໍ່? ໂທລະສັບ
ໂທລະສັບ ເອີ ຂອງຂ້ອຍ.
ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂອເຄ ສົ່ງເພື່ອນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກະເດີນທາງຕໍ່ ເຮົາຊິໄລ່ລົດຕູ້ໃຫ້ທັນເນາະ. ຕອນນີ້ກະໃກ້ຊິຮອດໂຮງແຮມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລ້ຽວຂວາໄປໜ້ອຍດຽວກະເປັນໂຮງແຮມແລ້ວ.
ຂອງເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຈອດໃນນີ້.
ອໍ
ດ່ານຝັ່ງພຸ້ນ ດ່ານຝັ່ງພີ້ ຄົນຫຼາຍ.
ຕິດຢູ່ດ່ານທັງສອງຂ້າງ.
ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກັບມາຈາກເບິ່ງໄຫຼເຮືອໄຟ.
อ๋อ นคร
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เคยเดินทางตอนนั้นไปปากเซใช่ไหมคะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ เต็มที่มากเลย
เต็มที่มากเลย
ทองกระเป๋านี้ไม่ใช่นะ
น้องอีกคนนึง
ແມ່ນ.
น้องคนตัวสูงสวยๆ อ่ะ
อ๋อ แดน เขาไปทำงานที่ไทยแล้วค่ะตอนนี้
เอ้า
เขาไปอยู่แถวเบียริ่ง 34
ในกรุงเทพ
ค่ะ
เบียริ่ง 34 อ๋อ
ใช่ ไปนานแล้ว หลายเดือนแล้ว
อ๋อ
ພະອາຈານ ຂະນ້ອຍຊື້ <laughs> ພາເຂົ້າໄວ້ ດຽວຊິເອົາຂຶ້ນໄວ້ລົດເລີຍເນາະ ດຽວຊິລືມ <laughs>
อยู่กรุงเทพวัดตีเพิ่นก็เทศน์
พอดีผมมีผู้เป็นสายบวชอยู่วัด
สวัสดีค่ะ
คืนนี้สบายดี
ขึ้นนี่
ไม่ได้พักโซนหลังใช่ไหม ไม่ได้รู้ว่า
หืม
ไปถามจะพาไป
ไม่ก็โซนนี้เนี่ย
FC
ฮะ
โอ้น้องทิพย์มานี่
อ๋อสวัสดีค่ะโดย
โอ้ ติดตามเห็นตัวจริงน้องทิพย์มาที่นี่
อ๋อ เอาบ่ฮู้ว่าทิพย์มาบ่
บอกว่าโหวันนี้มาเที่ยวนี่ซื้อ
อ๋อ
มาเที่ยว vientiane ซื้อเพราะว่า
อ๋อ แต่ว่ามาพักที่นี่
พักที่นี้
โอ้ บังเอิญเจอเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆโดย
เป็น FC เจ้าตั้งแต่ไปเฮ็ดอันไฟใหม่ครับอันไอ
อ๋อ
อูติดตามมาตลอดว่าโอ้ตัวจริงเลยนี่
อ๋อ โดย <laughs> ตัวจริงตอนนี้
มาถ่ายรูปแล้ว
ไม่น่าพร้อมเท่าไหร่เลย
โอ้ บ่คาดฝันเลยเนี่ยนี่ไอ
<laughs> เจอ FC
FC น้องอีหลีนี่
อ๋อ โดย
มากับพระอาจารย์
สายบุญสายบุญนำกัน เห็นอยู่เห็นน้องทิพย์ไปหาไปนี่ไปวัดโน่นวัดนี่วัดนั่นอยู่ติดตามตลอดเป็น
อ๋อ โดย
FC นี่บ่มันขี่ตัวด้วยนี่
โอ้บังเอิญเจอเนาะ โดย
ฮะติดตามตลอด
กลับมาจากกรุงเทพก็มา
อ๋อ
แม่นเพราะว่าน้องทิพย์เอ้าน้องทิพย์รู้จักนี่รู้จักน้องทิพย์
วัดตีนี่มันไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
สายบุญอยู่
หนูก็ไปบ่อยค่ะ ไปวัดตีอ่ะ
เห็นอยู่ไปวัดตีไปวัดนั่นไปโน่นไปนี่นะแล้วล่าสุดก็มาคำชะโนดก็เห็นมาอันนี้อยู่อุดร
โดย อ๋อ
เห็นแต่มาคำชะโนดเห็นอยู่
อ๋อ โดย
ติดตามทุกคลิปตั้งแต่คลิปไฟใหม่ก็ไปเห็นกับน้องอู
แม่น
แม่นบ่กันนะตัวจริงจริงจีใน FC ดิ
เดี๋ยวนี้เจ้าน้องอูสิแต่งงานแล้ว
เห็นแล้วอูกับตัวเยอะแล้วละ FC มาตลอด ตัวนี้ก็มาปฏิบัติมื้อนี้มาเที่ยว มาตามหาอันลูกสาวหลานล่ำละคร
อ๋อ
ที่เป็นนักร้องฟังไทยน่ะที่มีปัญหาเดี๋ยวนี้
โดย อ๋อ
นัก
คำลานะบ่
แม่น่ะนักแก้มันลูกสาวเดี๋ยวนี้แกมาอยู่นี่
อ๋อ
แต่ไม่รู้ที่ใช่หรอกเมื่อสายหางก็เลยบอกอย่างนั้นเดี๋ยวก็กลับแล้วก็ว่างมื้อนี้มื้อเดียว
โอ้ มามื้อนี้มื้อเดียว
แม่นว่างมื้อนี้มื้อเดียวมื้อเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยมาพักอยู่นี่ก็เลยถามว่าเอ้าทิพย์เลยรู้จักกัน
อ๋อ บังเอิญเนาะ
โอ้ถือว่าเป็นบุญในวาสนาเลยว่าศีลเสมอกันเนาะเรื่องการเนาะ
เอ้า อ๋อ <laughs>
บอกว่าพออยากไปแถวนั้นดูวางแผนจะไปซ่องได้เขตอยู่จะไปนั่นอยู่พวกบ้าวตรงบ้าวเตียงบ้าวนั่นเราจักเมื่อนั่นแหละที่ตามตลอดที่แถวนั้นน่ะ
อ๋อ โดย คันไปก็ทักหาได้ คันทิพย์อยู่บ้านพาเลาะได้
ส่วนมากอยู่ อยู่อุดรสมัครไกลทางนี้ก็เลยมานี่
อ๋อ
บ่ได้ไกลนู่นทางบันไดแต่ว่าติดตามอยู่
โดย
ก็ ถือเป็นโชคดีนี่ที่ไม่เจอทิพย์เป็น FC ก็โดนแล้วล่ะ ก็ติดตามอยู่ว่า ต่อไปก็จะไปหาอยู่ก็ อันนี้ก็เป็นว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เลยเด้ออายุจะ60แล้ว
โอ้แต่เบิ่งบ่คืออายุสิฮอด60เนาะ
50 57 57 หมู่บ้านเนี่ย
57 โอ้
เมื่อเกิด29 ตุลาเมื่อกี้นะ
วันเกิด Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>
ก็เลยพอดีมา
โอ้ของขวัญวันเกิดด้วยนี่ได้เจอ <chuckles>
สิมาหาไอ้ ลูกสาวหลานลำละคร
โดย
ก็แกบินจากสวรรณเขตมาคอนเสิร์ตนี้ก็หาว่าเจอดอกซื้อร้านอาหารนะหาว่าบ่เป็นหยังดอก
อ๋อเพิ่นมาลำในร้านอาหารบ่
นะ ได้รับเป็นแขกพิเศษ ว่างมืออื่นมือนี้มือเดียวมืออื่นเฮ็ดเวียกแล้วเปิดเทอมแล้วปิดเทอมอยู่มือเดียว อันนี้เป็นอาจารย์อยู่ราชภัฏ
โอ้เป็นอาจารย์
อยู่ราชภัฏ
โอ้ราชภัฏอุดร
แม่นเป็นอาจารย์มหาลัยน่ะ
โรงเรียนราชภัฏอยู่ต่างจังหวัดไม่ไกลไม่ไกล
แม่นี่นะ อยู่ซอยกระเทยนั่นแหละ ถ้าไปก็ไปหาเด้อ
โดย
มีไลน์มีเลยบ่ทักหาเพื่อจะไปอุดรจะพาเที่ยว มันก็มี
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่
นั่นนะ
มาด้วยเหรอคะเนี่ยโอ้ย
ใส่เป็นอาวุธนี่ก็ได้
บ้านพัก บางลำพู ต้นลำพู
ใส่ สิพาไปเสร็จตอนเห็นว่าจะไปหลวงพระบางตอนปะ
แมน
เอา เคี่ยวคนว่ายิงเอาก็ได้
เนี่ยค่ะ
ยิงก็เป็นเด้ เคี่ยวโคตรยิงได้เลยเนี่ย โอ้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วแม่เห็นอยู่เห็นไปเที่ยวไอ้นั่นน่ะเห็นไปเที่ยวกับหลวงพ่อวัดโนนวัดนี้อย่างนั้น
เลย
ตามอยู่
อ๋อ
เพราะส่วนมากบ้านเฮาอยู่ไกลครับ vientiane เนาะก็มานี่มันไกลกว่า50
เลย
โลนะเดี๋ยวแป๊บ
แมน
ไปพูดถึง 100 กว่าโลบ่น่ะ
ใกล้ๆสวรรค์มา vientiane ยังไกลกว่าอีกเลย
ว่า สวรรค์เลยก็ คือเขาสามารถไปท่าแขกไปดูอยู่เพราะมันใกล้เป็นนครพนมท่าแขก
อ๋อ
คือลาวนี่เที่ยวกับเมื่อแล้วที่ติดชายแดนไทยไล่นะเชียงคงเชียงขอปุ๊บเหลือสวรรค์เขตบ่เคยข้ามไป อุบลปากทรงปากเซ่ไปจนจำอะไรแล้ว
ทำไมไม่ไปสวรรณเขตที่อื่นไปหมดแล้ว
เดี๋ยวจะได้ไปนี่แหละมีโปรเจกต์สีไปอยู่ให้ออกเพลงนี้ก่อนเพลงกอดใจหาลาแน่ก่อนโปรเจกต์ของลาล่ำละครก่อน ตอนที่เราจะอัดเสียงเปิดประมาณวันที่10 กว่าจะเปิดจะได้จัดมีตติ้งอยู่มุกดาหาร เดี๋ยว FC ลาแล้วก็จะไปมุกดาหารทั้งหมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าว่าจัดอยู่มุกดาหารเลยไปจัดอยู่สวรรค์เขตเลยล่ะ เขามองโลกในแง่ดีอยากช่วยเหลือคนมนุษย์คนหนึ่งเขาบอกว่าไทยอยู่ลาว ลาวไทยถามว่าสื่อสารกันได้มีประเทศในโลกเท่านั้นที่ว่าคนรู้ไม่ต้องใส่ล่าม
แมน
แม่นปะ
แมน
แค่มีน้ำของกันซื่อๆถ้าเจาะดีเอ็นเอตรวจนี่นะ99% คือกันหมด ทั้งหน้าตาคำเว้ารู้เลยวัฒนธรรมทุกอย่างคือกันหมด
แมน
แค่ฝรั่งเศสมาแบ่งซื่อๆยินดีที่ได้พอนะ
เลย
FC ตัวจริง
นี่คือกันเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอาจจะบอกไลฟ์ไปนิดนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่คนสวย ไม่รู้เลยว่าคุณแม่ก็มาด้วยนะคะเนี่ย
มาสิมาสิ
กี่คนคะเนี่ย
ก็ พระอาจารย์บอกอยู่ว่าทิพย์รออยู่ฝั่งโน้นว่ะ
อ๋อ มาหนูก็มาเมื่อเช้า
มาเมื่อเช้า
ถึงเมื่อเช้า
มาจากสวรรณเขต
ค่ะ
แล้วมายังไง
ก็ คะ
จะเอารถตู้เข้ากัน
อ๋อค่ะ เอารถตู้เข้าตรงนั้นใช่ไหมคะ
ตามแผนแม่นแขกจะมาฮอดนครหลวง vientiane ก็ประมาณ 4 โมงแลง แล้วก็จะได้ไปกราบไหว้พระธาตุหลวง แล้วก็ไปเที่ยวชมสวนประตูไซ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเดินทางก็บ่เป็นไปตามแผน มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดมื้อสุดท้าย หรือว่าบุญออกพรรษามื้อสุดท้าย คนลาวก็มาเที่ยวไทย ส่วนคนไทยก็มาเที่ยวลาว เฮ็ดให้คนผ่านด่านหนาแน่น เฮ็ดให้เพื่อสิผ่านด่านมาฮอดนครหลวง vientiane ก็ใช้เวลาດົນພໍສົມຄວນ ເຮັດໃຫ້ເວລາມາຮອດນະຄອນຫຼວງ vientiane ก็เช็กอินเข้าที่โรงแรมก็มืดแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็พากันออกไปกินข้าว กินข้าวแล้ว แล้วก็สิได้กลับคืนมาโรงแรมเพื่อพักผ่อน เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องเดินทางไกลอีก
สาวแหนมเนืองหมดแล้วบ่
อันห่อกลับบ้านบ่ได้บ่ ปิดแล้ววะ บ่มีแล้ว หมดแล้วเนาะ
หมด
หมดซะแล้ว หมดแล้วพี่น้อง ว่าสิไปซื้อแหนมเนืองไว้ถวายจังหัน ตอนเที่ยงมื้ออื่นพี่น้อง แต่ว่าแหนมเนืองค่ะเพิ่น เบิดแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้ซ้ำพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาก็มาที่แคมป์คองนะ เดี๋ยวจะลงไปเลาะเบิ่งเล็กๆน้อยๆว่าเป็นจั่งใดงานบุญช่วงเฮืออยู่ที่ vientiane พี่น้อง แต่ว่าตาก็ลอยๆแล้วเด้ตอนนี้ แต่ว่าเราก็ยังอยากเลาะอยู่เนาะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี